สวัสดีนะคะ วันนี้เราอยู่ในช่อง Cat Channel เราจะดิ้นทำไมอะ <laughs> วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมา มาอะไรอะ <laughs> มาแต่งหน้านะคะ ในลุคนักเรียนที่แบบว่า ครูมองแล้วแบบหนูเป็นเด็กดีมาก หนูไม่ได้แต่งหน้า โอ้ยครูเลยชื่นชมมากๆหนู ที่จริงอะเราแต่งเว้ย แต่เราแบบแต่งไงให้เหมือนไม่แต่งงี้ ให้แบบอย่างน้อยก็ ให้แม่งไม่ใช่หน้าสดอะเออ ถ้าหน้าสดคือแบบครูรับได้เหรอ ปากดูซีดคำปากแตก ตาหนูแบบ ดำปี ดำกว่าหมีแพนด้าอีก <laughs> นั่นแหละ ก็เลยแบบครูมันเป็นเหตุผลที่ว่าพวกเราต้องแต่งหน้า <laughs> ถ้าไม่แต่งหน้าคือ ครูเคยเห็นซอมบี้ไหม นั่นแหละพวกเราเอง <laughs> นะคะ ก็ เออ มันเป็นลุคที่น่ารักน่ารักฟุ้งฟิ้งสามารถแต่งได้ไปโรงเรียน ก่อนอื่นต้องขอถอดแว่นกันนะคะ นี่นะคะเราก็จะเป็นกันแดดของ ไม่ให้ดูราคาหรอก เค เอ นะคะ ราคาน่ารักมาก ไม่แพง มันเป็นกันแดดนะคะ กันแดดที่ สี่สิบสอง พี เอ บวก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  จะบวกไปไหนละ ทา พอละ เดี๋ยวมันก็ซึม อ๋อ ไม่ใช่ซึมแบบนี้ <laughs> คนละซึมหวาซาน ถ้าไปแล้วก็ทาแล้วค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้คือ ไม่ต้องซีเรียสในการอันนั้นทาแค่นะ แค่ทาแบบอันนี้อยู่แล้ว ที่สำคัญอย่าลืมทาคอนะคะ ไม่งั้นคอลอยเหมือนลูกโป่งเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้เป็นรองพื้นแทนคอนซีลเลอร์ เพราะว่าบ้านไม่มีคอนซีลเลอร์ เพราะว่าไม่อยากใช้คอนซีลเลอร์ อยากใช้ รองพื้นแทน แต่เราไม่ได้ใช้ทั่วหน้านะคะ เราใช้แค่ขอบตา เพราะว่าเรานอนดึก ที่จริงเราแต่งหน้านี้ให้แต่งดูแบบว่าเรานอนสองสามทุ่มให้ครูภาคภูมิใจ แต่ที่จริงเราแล้วเรานอนตีสามตีสี่อะไรประมาณนั้น ของศรีจันทร์นะคะ เราก็ไม่ต้องทาเยอะนะคะ ก็ ก็ ก็เยอะนะ <laughs> ไม่เยอะหรอก ครูไม่รู้ เพราะครูก็ แต่งเยอะกว่าเรา <laughs> ไม่ได้ นั่นครูนะลูก อ่ะ มีความสามารถ อ่ะ เออ อันนี้ อ่ะ เราไม่ขอใช้ฟองน้ำใดๆนะคะ แล้วก็ไม่ขอใช้แปรง เพราะว่าเราอยากใช้มือ เหลือก เหลือก เหลือกเข้าไป มอง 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 แล้วก็จิก <laughs> เห็นไหม พอเราตบแรงๆอ่ะ อืม ไม่ไม่ไม่ มันเข้าไปเลย ทำไง ทำอย่างงี้ อ้าปากอ้า อะไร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 โอ้ย เห็นไหม
พอเราดูตาเราก็ดูแบบอุ๊ย นอนสองสามทุ่มจริงๆลูกแม่ครูภูมิใจในตัวลูกมากจริงไม่ใช่หรอกครู ตีสามตีสี่ยังไม่นอนเลยไปโรงเรียนหกโมงโอ้ย นี่นะคะเราขออนุญาตเปิดหน้ามา
เราจะเขียนคิ้วนะคะ นี่
เราไม่เขียนเข้มนะคะ
เพราะว่าเขียนเข้มไป เราก็ไม่มีความหมายว่า เรา เรามีหน้าม้า เออ นั่นแหละ ก็จะใช้เป็น ทำให้มันดูแบบธรรมชาติ อันนี้เราก็จะดูมีคิ้ว แต่ถามว่าครูเห็นไหม ไม่เห็นหรอก ฮ่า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  ไม่ได้แอมหรอกครู ต่อไปนะคะ แล้วก็จะเป็นปัดแก้ม ไม่ใช่ปัดแก้มนี่ อ่ะ ปัดแก้มไปเนี่ย เราใช้เป็นลิปของ ซื้ออยู่ เอ่อ อะไรนะ เอ่อ อยู่ อะไรวุ ลืม
นี่นะคะแล้วก็จะเป็นซาบูซาบูซาบูเฮซาบูเฮซาบูเฮ นี่เห็นไหมมันจะดูแบบอุ้ย หน้าลูกคือแบบมีสุขภาพมากเลยแบบอุ้ยนอนเห็นไหมผลการนอนนอนสองสามทุ่มอะลูกมันเป็นผลดีแบบนี้นี่
แหละ เออ ยังเหมือนครู พวกครูทำงานนอนดึก เออ เห็นไหม แล้วก็จะเป็นดูแบบ น่ารักมุ้งมิ้ง ฟุ้งฟิ้งกระดุงกระนิ้งแมว ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นทาลิป ก็แคททาไปด้วยวัสลีนแล้วนะคะ ก็ตามด้วยเป็นของวัตสัน ของเมื่อกี้ก็วัตสันเหมือนกัน เออ นั่นแหละลืม ทาไม่เยอะ ทาไม่เยอะหรอก ไม่เยอะจริงๆ อ่า
แค่นี้มันก็ดูน่ารักแล้วนะเพราะว่าวัยอย่างเราไม่ต้องทาอะไรเยอะแล้วก็ตามด้วยลิปกลอสลิปกลอสลิปกลอส ลิปกลอส sorry อุ้ยปากเราจะดูแบบ จู่ๆ
เราก็จะปัด มาปัดแก้มอะไรอะเรา ทาขนตา ผมไม่ใช่ทาขนตา <laughs> ปัดขนตา นี่นะคะ ไม่ใช่ เราต้องตัดขนตาก่อน
ตัดขนตานะคะก็ แล้วก็ ข้างนี้ก็เช่นกัน เห็นไหมแค่ทำมือ นี่ขนตามันก็จะแบบเด้งฟูกระรูงูเอานะ แค่พูดภาษาอะไรของตัวเองก็ไม่รู้
นี่เห็นไหมมันก็จะปังมากแม่ ถามว่าเสร็จหรือยังจ้าเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ก่อนอื่นนะคะ เอากิ๊บออกก่อน กิ๊บมันใหญ่ซะเหลือเกิน อ่ะ ดูดิ กิ๊บกับหน้าอะไรใหญ่กว่ากัน น่าจะหน้าแหละ ใหญ่กว่า <laughs> นี่นะคะ finish เอ่อ แล้วก็แต่งหน้าเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือทุกคนก็สามารถแต่งไป
ไปโรงเรียนได้นะคะ แบบเราก็ไม่ต้องไปปากแดงมาก เพราะว่าวัยอย่างเราคือบางๆอ่อนๆน่ารักน่ารักสดใสตามวัยเลยครับ วันนี้ก็ต้องขอตัว
ลาไปก่อนนะคะพี่ๆ <laughs> บ๊ายบาย ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คัดด้วยนะคะ กด subscribe subscribe นะ บ๊ายบาย